รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีค่ะธัญญาค่ะวันนี้นะคะธัญญาก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดศรีจังหวัดชัยนาทนะคะและวันนี้ธัญญาจะพาทุกคนไปถวายภัตตาหารเช้านะคะส่วนจะเป็นเมนูเด็ดร้านดังร้านไหนนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ
และอุทัยธานีเนี่ยได้โปรโมทต้มส้มปลาแรดเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งเมนูอาหารถิ่นของเรา ซึ่งตอนนี้ที่ร้านขายดีมากพอโปรโมทเป็นอาหารถิ่นปุ๊บทำให้ลูกค้าอยากทานแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยมากด้วยถ้าเป็นรสชาติโบราณแท้ๆเนี่ยแล้วเราทำเป็นแบบนั้นนะจะเป็นเปรี้ยวนำหวานตามเค็มปลาย
ปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
น่าทานมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่หนูเรียกว่าก็ง่ายนะ
เสร็จแล้วค่ะ
คืออาจจะบางทีอาจจะไม่ใช่ปลาแรดก็ได้อาจจะเป็น
เป็นปลาอื่นก็ได้ค่ะ
เป็นปลาอื่นก็ได้ปลานิลปลาช่อนก็ได้
ช่วงยกโขยงกับข้าวถวายพระสนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะบีก็มายืนอยู่ที่หน้าร้านศาลาโคกกันแล้วนะคะ และที่ยืนอยู่ข้างบรีนี้นะคะ ก็คือคุณบีเจ้าของร้านนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบี วันนี้นะคะอ๋อบรีกับบีเหมือนกัน <laughs> วันนี้พอดีเอ่อเนื่องจากว่าเรามาแถวชัยนาทแล้วเราขอแล้วก็เขาก็แนะนำว่าเนี่ยข้างๆกันอุทัยธานีเนี่ยมีร้านที่แบบต้องไปแวะเลยก็คือที่ร้านศาลาโคกที่นี่มีจุดเด่นอะไรยังไงทำไมใครๆก็
อ๋อชื่อเดียวกันเลย ค่ะ
ร่ำลือกันว่าเรามาถึงแล้วเราต้องมาที่ร้านนี้ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วคนจะบอกใช่ไหมคะว่ามาที่อุทัยธานีมาเที่ยวแล้วก็ต้องมาแวะทานอาหารที่ร้านอาหารสารโคกสักมื้อหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ค่ะที่ร้านเราเปิดมาประมาณสามสิบกว่าปีค่ะตั้งแต่ บีอายุสองขวบเนาะคุณแม่เป็นคุณแม่กระเตี่ยบีเป็นคนเปิดมา
อู้หู
แล้วก็ทำอาหารไทยปลาแม่น้ำมานาน แล้วก็ลูกค้าติดมานานมากค่ะ แล้วพอมาถึงรุ่นเราทำเราก็สืบต่อมา พอมาถึงรุ่นเราทำเนี่ย เราก็พยายามพัฒนาให้ดีค่ะพี่ใช้ใช้วัตถุดิบที่มีมีมีความสดสะอาด แล้วก็ปรุงรสชาติอาหารเนี่ยที่เป็นสืบสืบต่อกันมาเนี่ยเป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรมาจากคุณตาคุณยายแล้วก็คุณแม่แล้วก็บีเนี่ยเป็นสืบต่อสืบต่อกันมาจากไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงน้ำจิ้มซีฟู้ดหรืออะไรเนี่ยเราเป็นสูตรสืบต่อกันมาแล้วเราเน้นความเข้มข้นของรสชาติ รสชาติจัดจ้านที่หาทานที่ไหนได้ยาก
อืม ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต้องอร่อยแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้น signature ของที่ร้านที่แบบมาแล้วพลาดไม่ได้คืออะไรคะ
ที่พลาดไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยปลาแรดเนี่ยเป็นปลาเป็นปลาประจำจังหวัดปลาแรดนึ่งมะนาวปลาแรดทอดกระเทียม แกงป่าปลาแรดปลาแรดทอดสามรสปลาแรดทอดราดพริกหรือว่าจะเป็นปลาแม่น้ำอย่างอื่นก็อร่อยค่ะพี่ปลาเนื้ออ่อนฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม และอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือแกงป่าปลาคังต้มส้มปลาแรดก็เด่นค่ะตอนนี้กำลังมาแรงเลยเป็นเมนูถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีด้วย
โอ้โห แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราคงจะต้องไปทำอาหารถวายพระกันก่อนโอ้ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลยแล้วกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
แล้ววันนี้คุณบีมีเมนูอะไรที่จะทำถวายพระให้กับเราคะเนี่ย
อ่าเมนูนี้นะคะชื่อเมนูต้มส้มปลาแรดคือปลาแรดเป็นตัวตัวตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็มาหั่นชิ้นเป็นแบบนี้นะคะจะทำต้มส้มต้มส้มเนี่ยขอขอบอกก่อนว่าเป็นเมนูตอนนี้จริงๆอ่ะที่ร้านเรามีมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยมีลูกค้าสั่งเยอะเพราะว่าเมนูต้มส้มเนี่ยขอโทษทีนะคะเพราะว่าต้มส้มเนี่ยเป็นเมนูที่ค่อนข้างหาทานยากแล้วเป็นที่ไม่ค่อยรู้จักเป็นเมนูที่เหมือนกำลังจะเลือนหายไปแต่ตอนนี้จังหวัดอุทัยเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเขามีโครงการหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นและอุทัยธานีเนี่ยได้โปรโมทต้มส้มปลาแรดเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งเมนูอาหารถิ่นของเราและเป็นเมนูขายดีมากพี่แล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยมากด้วยถ้าเป็นรสชาติโบราณแท้ๆเนี่ยแล้วเราทำเป็นแบบนั้นนะจะเป็นเปรี้ยวนำหวานตามเค็มปลาย
ค่ะ อืม ไม่ น่าสนใจมากเพราะว่าตอนนี้หาหาทานยากแล้วแต่ว่าเริ่มกลับมาเอามาเชิดชูใหม่โอ้โหอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยแล้ววัตถุดิบของเรานอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ยากแน่นอน ค่ะ ปลาแรดสดๆต้องสดนะคะเพราะว่าต้มส้มของเราเนี่ยจะใช้ปลาสดบางที่จะใช้ทอดแต่จริงๆถ้าเกิดลูกค้าอยากทานเป็นทอดเราก็ทำได้
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่เราใช้เป็นสดปลาต้องสดมากเป็นปลาแรดสดๆนะคะแล้วก็มีขิงซอยมีพริกแกวทอดนะคะมี
อืม ค่ะ
ต้นหอมต้นหอมขึ้นช่ายบังโอนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องแกงในเครื่องแกงเนี่ยเครื่องแกงในเบียร์ทำไว้แล้วในเครื่องแกงเนี่ยค่ะสูตรของมันก็จะมีพริกไทยดำมีกะปิแล้วก็มีหอมแดงหอมแดงซอยหอมแดงเล็กๆค่ะ
ค่ะ
หอมแดงเล็กมันจะมีหอมแดงอย่างหอมแดงเล็กแต่เราใช้หอมแดงเล็กหอมแดงไทยอะค่ะ
อ่าค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ตะไคร้
ค่ะ
มะนาว น้ำปลา น้ำตาลปลีแล้วก็น้ำมะขามน้ำตาล
ค่ะอืมวัตถุดิบมีไม่เยอะเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบสูตรโบราณที่หาทานยากนะคะ
ใช่ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มลงมือกันเลยดีไหมคะประเด็นสำคัญเลยคือแบบปลาต้องสดมากๆที่
ต้องสด
ที่แบบที่อื่นที่เขาใช้ทอดเพราะว่ากลัวว่ามันจะคาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ไม่แน่ใจนะคะบางคนอาจจะชอบอยากชอบทานแบบทอดแต่สำหรับบีบีว่าทอดก็ได้สดก็ได้แต่สดเนี่ยจะชูความสดของปลา
อ๋อ
อันนี้คืออย่างแรกนะคะ พอจุดเตาปุ๊บเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
จะหอมมากนะคะ จะใช้พริกไทยกะปิแล้วก็หอมแดง หอมแดงเล็กนะคะ หอมแดงไทย
ค่ะ
ปรุงก่อนดีก่อนเนาะขอโทษทีมะขาม อันนี้เราตวงไว้แล้วนะคะมะขาม
ค่ะ เรื่องของเรื่องที่ที่ร้านนี้นะคะก็คือทุกอย่างสดสะอาดทำเองนะคะพริกก็คั่วเองทอดเองน้ำน้ำปลาก็ใช้น้ำปลาแท้อย่างดีมะนาวก็แบบสดมากๆฉะนั้นรับรองได้ว่าอาหารที่ออกมาต้องกลมกล่อมหอมอร่อยแน่นอนมีหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ น้ำตาลปี๊บนะคะ
ค่ะมีหน้าล่ะลูกค้าถึงได้แบบ
น้ำปลา
เยอะมากติดมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะติดตามกันมาเหนียวแน่นตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เมื่อกี้น้ำมะนาวน้ำปลานะคะ น้ำตาล
ค่ะ
ผงปรุงรสนิดหน่อย
อืมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากทานแบบสดๆนะคะแน่นอนว่าถ้าอยากได้ปลาแรดสดๆต้องมาที่อุทัยธานีแล้วก็สามารถมาชิมได้ที่ร้านศาลาโคกเลยนะคะระหว่างรอถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากที่จะมาที่ร้านนี้เดินทางมายังไงคะคุณบี
ก็คือเข้า Google Map พิมพ์ร้านอาหารศาลาโคกจะขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ
ตามจี
รับรองว่าไม่พาหลงแน่นอน
พี เอส หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดดูจากรายการนี้นะคะ แล้วก็จับ จี พี เอส ไม่ได้ จับ จี พี เอส ไม่เป็น หรือว่าเข้า Google Map ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็โทรเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราบอกทางให้
ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วรออีกนิดนึงให้เดือดจะจัดก่อนนะคะ
นิดนึง ใช่ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะพี่
ใส่ได้เลย
อันนี้คือปลาเนื้อปลาแรดสดๆนะคะหย่อนลงไป
หอมกลิ่นเครื่องมากเลยนะคะ
ค่ะ เครื่องเราจะเข้มข้น คือความเด่นของเราคือเครื่องเข้มข้นมาก เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่าจะเข้มข้นจริงๆ อันนี้อย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ รอมันแป๊บนึง
ก็คือพอใส่ปลาลงไปแล้วนะคะเพื่อไม่ให้คาวเราก็ห้ามคนเด็ดขาดนะคะ
รอแป๊บนึงค่ะ รอจนเดือดนิดนึงนะคะ พอปลาสุกยังไม่สุกมากก็ได้ค่ะ แล้วเราเดี๋ยวค่อยใส่พริกทอดลงไป
อ่าตอนนี้ก็เดือดแล้วค่ะคุณผู้ชม
เดือดแล้วค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกพริกทอดลงไปให้มันหอมเนาะ
ค่ะ
รอแป๊บนะคะ เนี่ยค่ะ
หอมขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชม
เนื้อปลาแรดจะมี character ของเขา ทานแล้วจะแปลก เนื้อจะแน่น แต่ว่าจะมีความละมุนของมัน
หอมละมุนมากเลยนะคะอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งให้กับน้องธัญญานะคะโรยอ่าโรยหน้าให้ดูน่าทานสักนิดนึง
จะหอมด้วยค่ะ
อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ส่งให้น้องธัญญาที่จะเสิร์ฟถวายพระให้กับเราแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบีมากๆเลยนะคะที่มาเตรียมสาธิตให้กับเรานะคะแล้วก็ให้ความความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำอาหารด้วยก็ขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวเอาไปส่งเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวน้องธัญญาลอง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค
ช่วงเติมบุญสอนใจร่วมเติมบุญโดย ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
หลวงพ่อคะอยากจะสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดเนี้ยค่ะ
วัดปากคลองมะขามเฒ่าเดิมทีเนี่ยเป็นวัดร้างเขาเรียกว่าเขาเรียกกันว่าวัดปู่ทองเฉยๆแต่นี้พอ มาระยะหนึ่งหลังจากหลวงปู่ได้ เดินธุดงค์กลับมาแล้วเนี่ยกลับมา ก็ มาสร้างวัดเป็นวัดว่าวัดมะขามเฒ่า เรียกว่าวัดมะขามเฒ่าเพราะว่าต้นมะขามว่ามันมีอยู่ตรงหน้าปากคลองตรงเนี้ย ต้นใหญ่ตอนนี้ตกโค่นลงน้ำไปนานแล้ว โค่นลงน้ำไปแล้วแล้วก็มาเปลี่ยนอีกชื่อหนึ่งเป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่าเพราะว่าอยู่ที่ตรงตรงนี้เป็นปากคลองแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำท่าจีนที่ไหลผ่านไปน่าจะร้อนได้ตีไปสุพรรณนะ ตรงนี้เป็นปากเขาเรียกว่าวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ค่ะ แล้วก็เอ่อเรียกอีกชื่อหนึ่งส่วนใหญ่คนจะเรียกกันว่าวัดหลวงปู่สุข
อันนี้เป็นชื่อชื่อเรียกหลวงปู่เฉยๆเพราะจำหลวงปู่แล้วเรียกว่าวัดหลวงปู่สุข เรียกว่าวัดหลวงปู่สุขถ้าบอกว่าลูกวัดหลวงปู่สุขก็คือวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ค่ะส่วนประวัติของท่านหลวงปู่สุขล่ะคะ
เพราะประวัติของท่านนี่ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอภินิหารอะไรต่ออะไรที่เราทราบ ท่านก็เป็นคนที่นี่แหละแต่ว่า ไป อยู่กับลุงท่านที่จังหวัดนนทบุรีตอนสมัยเป็นฆราวาส แล้วก็ไปได้ภรรยาเสร็จแล้วก็ลาภรรยามาบวช บวชแล้วก็พอได้ห้าพรรษาแล้วก็ออกเดินธุดงค์ ออกไปสิบปีถึงจะกลับมาทางนี้ มามาถิ่นกำเนิดตนเองมาเยี่ยมโยม ตอนนี้โยมเขาก็ ไม่ให้เดินธุดงค์ต่อไป เพราะโยมแก่แล้วอยากให้ดูแล ท่านก็รับปากไม่เดินธุดงค์ก็อยู่ไปอยู่ตรงนี้วัดนี้เลยก็เป็นวัดที่ หลวงปู่ก็มาริเริ่ม ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตั้งเป็นวัด แล้วก็ มาอีกเจ็ดปี ถึงจะได้ รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบท่านก็สร้างโบสถ์สร้างอะไรนั่น สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ไว้ข้างหน้าเลยนะทีนี้มรณภาพไปได้ ครบร้อยปีพอดีที่ท่านมรณภาพตั้งแต่พศ สองสี่หกหก อายุท่านหกสิบเจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบหกปีตอนนั้นนะ ก็มรณภาพพศสองพันสี่ร้อย หกสิบหกมาถึงนี่ก็ได้ครบร้อยปีพอดี
เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ความรู้กันไปตามๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือจะเป็นวัดหลวงปู่สุขนะคะ ทุกคนและช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกคนร่วมด้วยนะคะ ใครที่ตอบคำถามถูกว่าเมนูที่ธัญญานำมาถวายภัตตาหารเช้าเมื่อสักครู่นี้ คือเมนูอะไรนะคะ คิดไว้นะคะ แล้วก็แอดไลน์ด้านล่างมาตอบคำถามกับเราได้เลย ใครตอบถูกนะคะ ห้าท่านแรกจะได้รับวัตถุมงคลไปฟรีๆเลยนะคะ ทุกคนแอดไลน์กันมาด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ทุกคนไปเจอกันที่ตลาดนะคะ มีกิจกรรมดีๆรออยู่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่หนูเรียกว่าก็ง่ายนะ
เสร็จแล้วค่ะ
คืออาจจะบางทีอาจจะไม่ใช่ปลาแรดก็ได้ อาจจะเป็นเป็นปลาอื่นก็ได้ปลานิลปลาช่อนก็ได้
เป็นปลาอื่นก็ได้
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
และช่วงนี้นะคะก็อยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งจังหวัดอุทัยธานีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับพี่ออนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และก็อยู่กับทีมน้องภูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูเด็ดอะไรกันเดี๋ยวไปถามพี่ออนกันเลยค่ะพี่ออนค่ะวันนี้เมนูอะไรคะ
ค่ะ วันนี้จะเป็นปลาแรดผัดขึ้นช่ายนะคะ
ปลาแรดผัดขึ้นช่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ามาอุทัยธานีต้องเป็นปลาแรดค่ะ
เพราะว่าเป็นปลาประจำท้องถิ่น
ปลาใช่แล้วค่ะ
คือหาจากแม่น้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอะไรตาม
อ๋อโอเคพี่พี่ออนค่ะรบกวนแบบทำให้ดูกันแบบสดๆเลย
ได้ค่ะ ได้ได้
ท่านผู้ชมทางบ้านใครที่อยากทำตามจะได้ทำถูกนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปแบบทีละขั้นตอนเลยอ่ะเชิญเลยครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าทางด้านหนองโพนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะตลาดสวยไหมคะ
ค่ะ สวยค่ะ
คือหนูว่าอุทัยธานีเนี่ยเป็นน่าจะเป็นเมืองเก่าเลยเนาะเคยเคย
สะอาดมาก
เคยมาเที่ยวไหมคะ
อ๋อ มาสองครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ใช่ไหม เออคือวันนี้หนูแบบได้มีโอกาสแบบคือขับรถวนเนาะเหมือนน่าจะหลงกันด้วยมั้งเราอะ <laughs> แล้วก็เออดูเมืองนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเมืองที่สะอาดแล้วก็น่าอยู่เป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งเลยร้านค้าก็จะแบบ feel แบบเก่าแก่ทุกคนแต่สวยมากนะคะ แล้วก็วันนี้ทางหนองโพเนี่ยได้ข่าวว่ามีกิจกรรม แล้วก็มีของมาแจกชาวอุทัยธานีด้วยมีอะไรมาแจกคะ
อ๋อ มีนมค่ะ
มีนม
นมหลายรสชาติ
ค่ะ
นะคะ วันนี้มีนมหลายรสชาติทั้งรสหวาน รสจืด รสช็อกโกแลต รสกาแฟ และรสผลไม้รวมค่ะ แจกพี่น้องประชาชนชาวอุทัยนะคะ
อืม ค่ะวันนี้นะคะ ชาวอุทัยธานีก็จะได้รสได้นมไปหลากหลายรสชาติเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
มาทางด้านฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะพี่มี
อันนี้ อันนี้เราต้องเริ่มผัดกระเทียมก่อนเนาะ
อ่ะใส่น้ำมัน
ใช
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปแล้ว
่ กระเทียมค่ะ
ก็คือผัดกระเทียมให้เหลืองหอม
ให้หอม ใช่
เหลืองหอมก่อนนะคะ ก็จะแบบเหลืองสักพักหนึ่งเนาะแล้วก็ตามด้วยนี่อะไรคะ
อันนี้เป็นขิงซอยค่ะ
เป็นขิงซอย
ใช่ใส่ด้วยเพิ่มความหอม
เป็นขิงซอยแต่ว่าก็ต้องรอให้กระเทียมแบบว่าสีเหลืองๆก่อน
เหลืองนิดนึงใช่ใช่ค่ะ เหลืองนิดนึง
อืมจริงๆการทำกับข้าวส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมนูผัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มด้วยการ
กระเทียมใช
กระเทียม่ก่อนเลยพริกกระเทียมก่อนเลยนะคะทุกคนเป็นแบบว่าเบสิกเลยอันนี้ทางหนองโพนอกจากจะมีนมแล้วเนี่ยมีสินค้าอื่นๆอีกไหมคะ
อ๋อ มีค่ะ มีไอศกรีมโยเกิร์ต
อืม ค่ะ
นะคะ ไอศกรีมโยเกิร์ต แล้วก็นมรสทาร์ตนะคะ ทาร์ต นมอัดเม็ดก็มีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นมเปรี้ยวใส่ขวด
ค่ะ
ค่ะ มีนะคะ มีหลายรสชาตินะคะ
อ่า
มีเยอะค่ะ
ต่อไปเราใส่ปลาลงไปนะคะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการใส่ปลานะคะทุกคนขาใส่ปลาปลาเนี่ยก็คือทอดมาแล้ว
ปลาลงไป ใช่
ทอดมาแล้วนะคะทุกคนก็จะไปคลุกกับ
ใช่ค่ะ
กระเทียม
กระเทียมกับขิงที่เราผัดไว้ใช่แล้ว
แล้วก็ขิงที่เราผัดไว้
เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึงนะคะ
เติมน้ำเพื่อให้มัน
ให้มันฉ่ำๆให้ให้เครื่องปรุงมันจะลงไปในในในปลา
ให้ อ๋อ มันจะได้ซึมกลมก่ล่อม
ใช ค่ะ ใช่แล้วอ่ะต่อไป
ปลาจะได้มีรสชาติมากขึ้น
ใช่ เราปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ
อ่าน้ำมันหอยค่ะ
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา
ซีอิ๊วขาว
โอ้น่าทานมากทุกคนกลิ่นเริ่มมาแล้วอ่ะ
น้ำตาลนิดนึงนะคะ
น้ำตาลค่ะ
ตอนนี้เป็นพริกไทย
พริกไทยก็นิดนึง
นิดนึงค่ะ นิดนึง
จริงๆไม่ต้องใส่แบบเยอะเนาะคือก็อย่างละนิดละหน่อยก็แบบมันจะเข้ากันเอง
ไม่ต้องเยอะค่ะไม่ต้องเยอะใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเนื้อปลาของปลาแรดเนี่ยมันจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ
อ่า
นี่เนื้อปลาจะเริ่มฉ่ำแล้วนะคะ
หนูว่าก็น่าจะใกล้ได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะอันนี้เราใส่ตัวนี้ลงไป
เป็นพริกพริกหยวกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พริกหยวกสีเขียวสีแดงเพื่อเป็นสีสัน
ใช่ สีสัน
อันนี้จะเป็น
ขึ้นช่ายเลยค่ะตัวนี้คือตัว ตัวของเขาเลยนี่
อ่าไม่ใส่ไม่ได้เลย
เติมน้ำนิดนึงนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ เราจะเร่งไฟนะคะ ถ้าเราไม่เร่งไฟเดี๋ยวไอ้ขึ้นช่ายมันจะดำ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะคะเสร็จแล้วนะ
อ่าขอจานหน่อยค่ะ นี่ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่หนูเรียกว่าก็ง่ายนะ
ปลาแรดผัดขึ้นช่าย
ง่าย ง่ายนะทุกคน
สูตรนี้เสร็จแล้วค่ะ
คืออาจจะบางทีอาจจะไม่ใช่ปลาแรดก็ได้ อาจจะเป็น
เป็นปลาอื่นก็ได้ค่ะ
เป็นปลาอื่นก็ได้ปลานิลปลาช่อนก็ได้
โอ้น่าทานจริง
อ่า เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู
ปลาแรดผัดขึ้นช่ายค่ะ
ปลาแรดผัดขึ้นช่ายนะคะ ซึ่งน่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน เราก็ต้องขอบคุณพี่ออนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทางหนองโพมากๆเลยนะคะ ที่มาจัดกิจกรรมดีๆ แล้วก็มาแจกนมหนองโพให้กับพี่น้องชาวอุทัยของเราได้ทานนะคะ ได้รับแคลเซียมกันไปแบบเต็มเปี่ยมกันเลยวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ ตื่นก็ยกกันไป ยกขยงความใหญ่ ตื่นแต่เช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ